ขอบสนามหามมาเล่า ข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่าน แค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟัง หากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย กูรวยอ่ะมีอะไรไหม เปเยรับอาจทุ่มซื้อแข้งจากทีมคู่แข่งเสริมทัพเรืออีก มานูเอล เปเยกินี่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับออกมาพูดพร่ำว่าทีมของเขาเนี่ยพยายามหานักเตะที่ดีที่สุด เข้ามาสู่ทีมเสมอโดยไม่สนใจว่านักเตะคนนั้นเนี่ยมันจะอยู่ทีมคู่แข่ง เพราะอะคาเดมี่ของพวกเขาเนี่ยยังต้องใช้เวลามากกว่านี้ โดยเรือใบสีฟ้าครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแคปิตอลวันคัพมาได้เมื่อปีก่อนนะครับแต่ปีนี้มีแววว่าพวกเขาจะแดกแห้วและมือเปล่าครับหลังตอนนี้เนี่ยตามตูดเชลซีอยู่ห่างและในรายการอื่นก็หมดลุ้นไปแล้วทำให้พวกเขามีข่าวลือว่านักเตะหลายรายเนี่ยจะมาที่นี่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทีมใหญ่นะที่ต้องนำผู้เล่นที่ดีที่สุด มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะซื้อนักเตะจากทีมคู่แข่งไหม แน่นอนถ้าเขาเป็นนักเตะที่ดีเราซื้อ ผมจะทำเราต้องการนักเตะที่ดีที่สุด นักเตะชื่อดังทั้งหมดโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกจำเป็นต้องมีนักเตะที่ดีที่สุด ผมคิดว่าอะคาเดมี่ของเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาตอนนี้ยังมีแต่เด็กลูกกระจอกมาเล่นปั่นแปะกันอยู่หลังสนามนะสโมสรนี้สร้างทุกอย่างเพราะดาวรุ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากบางทีมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับดาวรุ่งเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่กับทีมใหญ่ คุณต้องมีความเป็นมืออาชีพ แต่ผมมั่นใจว่าในอนาคตเราจะมีนักเตะตัวหลักที่โตมาจากอะคาเดมี่บ้าง และจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมมันสำคัญที่ต้องอดทน แต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเนี่ยอาจจะทำได้ก่อนก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยนะเงินมันเยอะมีอะไรไหมถ้ากูจะเอาคนนู้นคนนี้เนี่ยทำไมจะทำไม่ได้แมนซิตี้ทำได้หมดนั่นแหละ สำหรับแฟนๆขอบสนามและแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับคิดว่าเปเยกินี่แกจะบ้าเลือดทุ่มซื้อใครกันแน่ในปีนี้นะครับสามารถออกความคิดเห็นของตัวเองในข่าวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเอง หากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเรา ขอบคุณมากครับ